สวัสดีครับก๊อตครับ คลิปนี้พาชม Isuzu D-Max Cab นะครับ เป็นชุดโปรโมชั่น GJ 45,000 บาท งานติดตั้งเน้นเดิมๆครับ แผงประตูหน้า 8 นิ้วลำโพงอยู่ด้านใน เห็นเดิมๆแบบนี้ภายในเราติดตั้งเต็มระบบนะครับ แดม2ชั้นนอกใน สายไฟ สายลำโพงเดินใหม่หมดครับ เสียงแหลมติดตั้งหูช้างแน่นอน ChainatSound ดังดีทั้งในรถและนอกรถ เป็น Ground Zero 4 นิ้วครับ ตู้ sub bandpass ตู้พื้น 10 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้วทำได้นะครับ ในราคาเท่ากัน 10 นิ้วก็จะเตี้ยๆหน่อย 12 นิ้วก็จะสูงขึ้นมา อยากได้แบบไหนแจ้งได้ครับ คันนี้ใช้ DSP คุมระบบเสียงนะครับ ทั้งคัน จูนแยกได้หมดครับ เสียงแหลมเสียงกลาง เดี๋ยวผมพาฟังเพลง เปิดเพลงจากบลูทูธยิงเข้า DSP ไปเลย
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรง แก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหินเติมต่อดินสอพอ ช่างขยันการเรือนมิแช่เตือนหน้าที่ สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมอ่อนนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง ค่ำลง ก็เข้าเรือน ฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายที
พาชมตู้ซับอีกทีนะครับ เป็นตู้พื้น 10 นิ้ว 10 นิ้วก็ดังได้ครับ เหมือนเดิมอยากได้ 12 นิ้วแจ้งได้ในราคาเท่ากัน แต่ตู้จะสูงขึ้นมากว่านี้ อีกนิดนึง ชอบแบบไหนบอกได้ครับ เสียงแหลม 4 นิ้ว เสียงกลาง 8 นิ้วที่ประตูเดิม ดูเดิมๆเนียนๆนะครับ รถใช้งาน ฟังไพเราะแน่นอน อยากได้เสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ ชุดนี้ก็ 45,000 บาท คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ